ขอความรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า จงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน หัวข้อธรรมวันนี้ ที่ตั้งใจจะนำมาแสดงให้กับพวกเราได้ฟังกัน ก็คือเรื่องความเคารพ ความเคารพจำเป็นอย่างไรเอ่ย คนเราถึงต้องมีความเคารพกัน โดยโดยธรรมชาติของคนคนนั้น ทุกคนเนี่ยต้องการบุคคลสำคัญ ดูได้จากอะไรเอ่ย ให้เราลองถามตัวเองดูเถอะว่า เราเนี่ยชอบให้ใครมาดูถูกไหม พอถามปั๊บทุกคนจะได้คำตอบว่าเราไม่ชอบเลย ถ้าใครมาดูถูกเราไม่ชอบจริงๆ แล้วก็คิดว่าทุกๆคนคงจะเป็นคล้ายๆกันแม้คนอื่นก็เช่นเดียวกันว่าไม่มีใครที่จะชอบให้คนอื่นเข้ามาดูถูก แต่มีบางคนที่เขาพูดเชิงหัวเราะหัวเราะเหมือนกันว่าดูถูกก็ยังดีกว่าดูผิดนะเขาดูถูกนะดีแล้วดีกว่าดูผิด ความจริงไม่ใช่ ในคำว่าดูถูกนั้นถูกในที่นี้ไม่ใช่ตรงข้ามกับผิดแต่เป็นคำว่าถูกที่ตรงข้ามกับคำว่าแพง ของถูกของแพงเนี่ยทุกคนอยากให้เขาเห็นเราเองเป็น อย่าดูถูกเราให้ดูแพงเราคือเห็นค่าของเราสูงๆนั่นเอง ถ้ามาดูถูกเราคือเห็นค่าเราต่ำๆถูกๆเนี่ยเราไม่ชอบ ดูถูกถูกในที่นี้หมายถึงอย่างนั้น ไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาดูถูก นั่นหมายถึงว่า ไม่ชอบให้ใครเขา มาดูว่าเราเองมีความสำคัญน้อยทุกคนต่างอยากเป็นบุคคลสำคัญ เมื่อมีธรรมชาติของมนุษย์อย่างนี้แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าก็พยายามแสวงหาความสำคัญให้กับตัวเอง บางคน ก็ไปแสวงหาในทางที่ไม่ถูกต้องเช่น เป็นนักเลงหัวไม้บ้าง เป็นอันธพาลเกะเกะกะกะ เดินไปไหนตาขวาง กลางข้อใครเห็นเขาก็หลบวูบวูบวาบวาบภูมิใจว่าเราเป็นคนสำคัญ นึกดีอกดีใจหลงไปในทางที่ผิดอย่างนั้น ในความเป็นจริง คนเราจะเป็นคนสำคัญได้ต้องอยู่ที่ว่าไปแสวงหาความสำคัญมาใส่ตัว เปรียบเสมือนเศรษฐี เศรษฐีคนเราจะอยากจะเป็นเศรษฐีเนี่ยต้องการมีทรัพย์มากจะเป็นเศรษฐีได้ก็ต้องไปหาทรัพย์มาใส่ตัว ถ้ามีทรัพย์มากเขาก็เรียกว่าเศรษฐี ถ้าหากว่ามีมากกว่าบรรดาเศรษฐีด้วยกันเขาก็เรียกว่ามหาเศรษฐี ถ้ามากยิ่งขึ้นไปอีกก็เป็นอภิมหาเศรษฐีไปโน่นเลย จะเป็นเศรษฐีได้ไม่ใช่ไปเดินเบ่งๆอวดๆแล้วเป็นเศรษฐีไม่ใช่ อยู่ที่ว่าจะหาทรัพย์มาเข้าตัวได้มากหรือเปล่า ซึ่งจะหาทรัพย์มาเข้าตัวได้นั้น ก็ต้องมีสายตาที่ ลึกซึ้งเฉียบแหลมมีปัญญาที่กว้างไกลเพียงพอที่จะรู้ว่าแหล่งของทรัพย์มันอยู่ที่ไหน คนที่มองเห็นขุมทรัพย์อย่างเงี้ยถึงจะเป็นเศรษฐีได้เหลียวซ้ายแลขวาเห็นอะไรปั๊บมันแทงตลอดไปถึง สามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นสิบชั้นด้วยซ้ำไปว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นทางมาแห่งทรัพย์ได้อย่างไร เหมือนเรื่องหนึ่ง ว่ามีเศรษฐีคนหนึ่ง เดินไปธุระมีคนใช้ตามหลังมา เดินไปกลางถนนเห็นหนูตายอยู่ตัวหนึ่ง เศรษฐีก็เอ่ยลอยๆมาคำหนึ่งว่า เออไอ้เจ้าซากหนูตายตัวนี้เนี่ยนะ ถ้าคนมีปัญญาแล้วแล้วก็ ทำให้เป็นเศรษฐีได้ แล้วก็เดินเลยไป ฝ่ายเจ้าคนใช้ได้ยินอย่างนั้นเท่านั้นเองแหละเอ๊ะ หนูตายตัวเดียวเป็นเศรษฐีได้ชักสนใจเอาละสิคราวนี้ เลยขอลาออกจากตำแหน่งคนใช้เลย ไปเก็บเจ้าซากหนูตายตัวนั้นมาจับหางหิ้วล่องแรงๆไปเนี่ยถือไปแล้วก็เลยค่อยๆนึกว่าจะเป็นเศรษฐีได้อย่างไร เอาซากหนูตัวนี้ไปขายให้กับคนเลี้ยงแมว ได้เงินมานิดนึง ถ้าปัจจุบันคงจะสักบาทสองบาทนี้เนี่ย ไปซื้อน้ำหวานมา เสร็จแล้วพอดีที่พระราชวังหลวง มีพายุพัดมากิ่งไม้กิ่งไม้มันหักใบไม้ต่างๆมันร่วงมันหล่นเนี่ยก็เลยไปอาสากับคนเฝ้า เอ่ออุทยานหลวงเนี่ยบอกว่าจะขอเก็บพวกกิ่งไม้ให้เองแต่ขอนะเก็บแล้วขอพวกกิ่งไม้เนี่ยเขาก็โอเคเบางานดี คนเฝ้า พระราชอุทยานก็ยอมจะได้แบ่งเบางานตัวเอง นี่ก็ไปหาเด็กๆมาห้าคนสิบคนมาช่วยกัน ขนกิ่งมังกิ่งไม้ทำความสะอาด แล้วน้ำหวานเลี้ยงเด็ก ได้กิ่งไม้มาก็ไปขายให้กับคนทำฟืนทำฟืนได้เงินมาก็เงินไปต่อทุนไปซื้อเยี่ยงซื้อหญ้ามา เพอมีคนเลี้ยงม้าผ่านมาเอาหญ้าให้เขาเลี้ยงม้าก็ได้เงินค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเป็นวงจรอย่างนี้สุดท้ายเป็นเศรษฐีได้จริงๆฝ่ายเศรษฐีใหญ่ประจำเมืองคนเดิมพอรู้ข่าวว่า คนใช้เก่าตัวเองเป็นเศรษฐีมาได้อย่างนี้เลยมองเห็นว่าเป็นคนมีปัญญาเลยยกลูกสาวให้เลยแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง แล้วคนคนนั้นต่อมาก็เป็นเศรษฐีประจำเมืองสืบทอดแทนมา เห็นไหมเอ่ย แค่ซาก ของหนูตายตัวเดียวถ้ามีปัญญาลึกซึ้งพอยังทำให้คนกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้ คนจะเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ จะต้องมองให้เห็นคุณค่าของสรรพสิ่งทั้งหลาย เห็น ท้องนาก็รู้จะทำให้เกิดทรัพย์ได้อย่างไรเห็น ท้องทะเลก็รู้ทำให้เกิดทรัพย์ได้อย่างไรเห็นผืนดินเห็นกิจการต่างๆก็มองออกทะลุไปหมด เช่นเดียวกัน คนเราจะมีความสำคัญในตัวเองได้ก็ต้องมองให้เห็นว่า สรรพสิ่งรอบตัวผู้คนรอบตัว มีจุดเด่นในตัวเองอย่างไร มีข้อดีในตัวอย่างไร เมื่อมองเห็นแล้วจะได้นำสิ่งที่เป็นจุดเด่นเหล่านั้นมาฝึกมาสร้างมาอบมารมมาบ่ม ให้เกิดขึ้นในตัวของตัวเอง เมื่อเขาทำได้อย่างนี้ตัวเองก็ย่อมจะเป็นบุคคลสำคัญขึ้นมา แล้วเป็นคนที่ใครๆก็ไม่มีใครดูถูก ได้ นี้เองคือที่มาว่าทำไม คนเราถึงต้องมีความเคารพ ความเคารพคืออะไร ถ้าแปลตรงตัวเลยเนี่ยความเคารพมาจากคำว่าครุ หรือครูนั่นเองแปลว่าหนักแต่แปลว่าหนักเฉยๆบางคนเลยตีความมันหนักๆเลยชักไม่ค่อยอยากจะเคารพแล้วมันหนักนะ จะไหว้พระที่ยกมือมันชักหนักๆไม่ค่อยอยากจะยกทำนองนี้เนี่ยต้องแปลให้ชัดขึ้นอีกว่า แปลว่าตระหนัก เคารพเนี่ยแปลว่าตระหนัก คือตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆว่ามีอยู่อย่างไร เป็นความหมายตรงข้ามกับคำว่าดูเบานั่นเอง เวลามองอะไรไม่ดูเบา ไม่มองผ่านว่าไม่เห็นมีอะไรคนนี้เหรอไม่เห็นมีอะไรสู้เราก็ไม่ได้คนนี้ไม่เห็นมีอะไรจะไม่มองอย่างนั้น คนมีความเคารพจะเป็นคนที่มีความตระหนัก เห็นใครเขาแล้วก็ตระหนักว่าเออเขามีดียังไงคนนี้ อืม เรื่องอื่นก็เป็นยังไงยกไว้แต่เขาอดทนดีจังเลยนะ คนนี้เรื่องน้นแม้เขาจะไม่ดีแต่ว่าเรื่องความขยันหมั่นเพียรเขาดีจังเลย คนนี้เขากตัญญูดีจังเลย คนนี้เขาอ่อนน้อมถ่อมตนดีจังเลยคนนี้เขา มีอัธยาศัยไมตรีมนุษยสัมพันธ์ดีจังเลย เห็นใครแล้วก็คอยจับจ้องมองความดีของเขาตระหนักถึงความสำคัญตระหนักถึงข้อดีของเขาไม่ดูเบา คนอย่างนี้แหละเราเรียกว่าคนมีความเคารพ พอได้เห็นซึ้งถึงสิ่งต่างๆที่มีดีอยู่แล้วจะได้นำมาฝึกให้เกิดขึ้นในตัวของตัวเอง ความเคารพหมายถึงอย่างนี้นะ เราจะไม่ตีความหมายของเคารพแต่เพียงว่าเป็นคนที่ไหว้สวยกราบสวย ดูท่าทางมารยาทดี จะไม่ใช่หมายถึงเพียงเท่านั้น ทหารทั้งกองร้อยทั้งกองพันทั้งกองทัพด้วยเป็นหมื่นเป็นแสนคน พอผู้บังคับบัญชามาถึงปั๊บประกาศทุกคนวันทยาวุธทีนึงพลึบเลยเนี่ย หรือวันทยาหัตถ์ทีพลึบเลย อย่างนี้เราก็ยังไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของว่าเคารพ คนที่เอามือตะเบะพลึบเลยหรือยกมือไหว้ในใจอาจจะนึกตำหนิอยู่ในใจก็ได้ที่ทำเพราะว่าเพื่อมารยาทสังคมไม่ทำเดี๋ยวจะถูกลงโทษทำนองนี้นั้นยังไม่ใช่ความเคารพแท้ แต่ความเคารพที่แท้จริงต้องเพ่งลึกเข้าไปถึงภายในใจ ว่าใจของเขาจะต้องตระหนักเห็นซึ้ง ถึงความดีถึงจุดเด่นถึงสิ่งที่สำคัญของบุคคลหรือว่าสิ่งที่เขาเคารพ ถ้าใจเขาเห็นซึ้งอย่างนี้แหละจึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเคารพแท้ เมื่อเราทราบว่าเคารพจำเป็นอย่างไร แล้วก็หมายถึงอย่างไรมาดูต่อว่า แล้วอะไรบ้างล่ะ เป็นสิ่งที่เราเองควรจะให้ความเคารพ มีอะไรบ้าง ที่เราจะต้องให้ความเคารพ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ชี้ไว้หกประเด็น ว่า สิ่งที่เราเองต้องเคารพนั้นมีอยู่หกอย่าง คือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้า สองเคารพในพระธรรม สามเคารพในพระสงฆ์ สี่เคารพในการศึกษา ห้า เคารพในความไม่ประมาท แล้วก็หกเคารพ ในการต้อนรับปฏิสันถานพูดง่ายๆต้อนรับแขกเนี่ยทั้งหมดหกข้อหกประเด็นนี้ ลองดูนะ ของรอบตัวเราเนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่าง แต่ชี้มาที่หกอย่างนี้เท่านั้น แล้วทุกอย่างมันจะบรรจุรวมอยู่ในหกอย่างนี้งั้นตั้งใจฟังให้ดีว่ามีอะไรบ้างแต่ละอย่างมีเงื่อนมีแง่ต่างๆอย่างไร ประการแรก ให้มีความเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ชาวพุทธเราเองคงไม่ต้องขยายความมากเพราะเราเองก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า พระองค์มีพระคุณอย่างล้นเหลือ มีทั้งพระปัญญาธิคุณสามารถตรัสรู้ธรรมได้ด้วยพระองค์เอง นำธรรมะต่างๆมาสอนเราจนถึงปัจจุบันนี้ให้เราเองได้หลัก ในการประพฤติปฏิบัติตน พระองค์พระปัญญาเยี่ยมเลิศจริงๆเลย หรือพระบริสุทธิ์ที่คุณก็มีอย่างเยี่ยมยอด บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจศีลไม่ใช่มีเฉพาะภายนอกแต่เป็นดวงศีลสว่างโพลงอยู่ภายใน กายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์หมดจดจนถึงที่สุดกระทั่งกิเลสทั้งหลายไม่อาจจะเกาะติดอยู่ได้ร่อนหลุดไปจากใจของพระองค์ แม้พระวรกายก็มีฉัพพรรณรังสีเป็นรัศมีรอบตัว เรียกความบริสุทธิ์นั้นมีมากกระทั่งว่าเปล่งเป็นรัศมีออกมารอบตัว เราเองถ้าสังเกตตัวเองจะพบนะ วันไหนไปคิดเรื่องไม่ค่อยดี ไปพูดเรื่องไม่ค่อยดีหรือไปทำเรื่องไม่ค่อยดีเข้า จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกามวิตกก็ตามตรึกนึกในเรื่องของกามในเรื่องของวิหิงสาวิตก เรื่องการเบียดเบียนกันเนี่ยหรือว่าพยาบาทวิตกการอาฆาตพยาบาทกันโกรธแค้นเคืองกัน ไปคิดพูดทำในสิ่งเหล่านี้แล้วแล้วก็ ไปส่องกระจกดูหน้าเถอะ หน้ามันหมองหมองมันคล้ำคล้ำ ผิวพรรณราศีไม่ค่อยจะมี แต่วันไหนไปทำบุญทำทานมา ทำบุญตักบาตรบ้างทอดผ้าป่าทอดกฐินบ้างรักษาศีลมาอย่างดีตั้งใจสวดมนต์ภาวนาอย่างดี ตั้งใจทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเท่านั้นแหละ เอ๊ะไปดูหน้าเนี่ยผิวพรรณเนี่ยมันเปล่งปลั่ง ผิวพรรณวรรณะดีดูอย่างกับสว่างสว่างไงแหละหน้าตามันสว่างไสวเบิกบานทีเดียวใครเห็นก็ทักเอ๊ะวันนี้หน้าตาผ่องใสดีนะ คือมันทั้งผ่องแล้วก็มันทั้งใส นี่ของเราที่เป็นมนุษย์ที่ยังมีกิเลสอยู่แต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ถึงที่สุดจริงๆขนาดที่ว่าความบริสุทธิ์นั้นน่ะ เป็นรัศมีออกมารอบตัวเลยไม่ใช่ว่าดูแค่ผ่องๆใสๆเท่านั้นน่ะแต่เป็นรัศมีรอบตัวทีเดียว ออกมาเป็นวาเลยรอบตัวเนี่ยนั่นเป็นอย่างนั้นความบริสุทธิ์ถึงที่สุดจริงๆแม้ขนาดว่าพระองค์ปรินิพพานแล้ว พระบรมธาตุที่เหลืออยู่ก็ยังใส ยังใส ถ้าคนทั่วไปมีกิเลสแล้วตายปั๊บกระดูกก็คือกระดูกอย่างนั้นน่ะ เป็นกระดูกทั่วๆไปแต่ของพระองค์เป็นพระบรมธาตุใสเลยเนี่ย ความบริสุทธิ์ถึงขนาดที่แม้กระดูกก็ยังใส ใครพบเห็นเข้าแล้วก็เกิดปิติแล้วก็มีกำลังใจในการสร้างความดี ถ้ากระดูกคนตายทั่วไปเห็นเข้าเป็นไงเอ่ย ตกใจ อาตมาเองเคย สมัยเรียนอยู่คณะแพทย์เนี่ยก็ต้องมีเรียนเกี่ยวเรื่องอนาโตมีคือ เรื่องกายวิภาค ว่าร่างกายของเราประกอบด้วยอะไรบ้างต้องค่อยๆชำแหละเข้าไปดูศพของอาจารย์ใหญ่ เราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่คือศพคนตายที่บริจาคมา คราวนี้บางทีมีการบ้านต้องทำก็พกกับหัวกะโหลกใส่ไว้ในถุงย่ามบ้างแล้วก็นั่งรถเมล์กลับไปดูต่อที่บ้านไปทบทวนมี เออเส้นประสาทสมองออกมาจากภายในผ่านกะโหลกกี่เส้นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้อยู่ในโรงเรียนมันดูไม่หมดในมหาลัยดูไม่หมดก็ต้องพกกลับบ้าน บางทีกระดูกท่อนขามันยาวอยู่ในย่ามมันโผล่มาครึ่งนึง <laughs> ขึ้นรถเมล์เอาย่ามสะพายอยู่ข้างหลังคนอยู่ข้างหลังก็มองชักไม่ค่อยแน่ใจกระดูกอะไรกันแน่เนี่ยแล้วบางทีนั่งรถเมล์เช้าๆรถว่างๆก็เลยควักกระโหลกขึ้นมามานั่งทบทวนอยู่บนรถเมล์ คนข้างๆเห็นเขาชักตกใจว่าอะไรกันแน่ นี่ถ้าเกิดเป็นกระโหลกหรือเป็นกระดูกของคนทั่วไป คนเห็นเข้าก็จะเกิดความ รู้สึกที่ขนมันชักลุกซูซ่าซูซ่าชักไม่ค่อยจะสบายใจ แต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่เป็นอย่างนั้น พระบรมธาตุของพระองค์เนี่ย ใครเห็นเข้าแล้วมันเกิดปิติ ความรู้สึกกลัว หรือรังเกียจไม่มีเลยเห็นแล้วเกิดปิติ แล้วมีกำลังใจว่าอืม บุคคลที่ฝึกตัวเองถึงที่สุดแล้วเป็นอย่างนี้หนอประเสริฐอย่างนี้หนอ เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเราเองน่าจะตั้งใจฝึกตัวเองอย่างนี้บ้าง นี่ความบริสุทธิ์พระวิสุทธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ถึงขนาดนี้ หรือพระกรุณาธิคุณของพระองค์ ลองนึกดูเถอะ ในช่วงสร้างบารมีเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นั้น ถึงตั้งแต่เริ่มตั้งจิตปรารถนาจะเป็นพุทธเจ้าปรารถนาพุทธภูมิเนี่ย ยี่สิบอสงไขยกแสนมหากัป นานนับไม่ไหวเลยเนี่ย หนึ่งอสงไขยคือสิบยกกำลังหนึ่งร้อยสี่สิบ ยาวแค่ไหนก็เอาเลขหนึ่งเขียนไปตัวหนึ่ง เลขศูนย์ต่อท้ายอีกร้อยสี่สิบตัวเนี่ย นั่นหนึ่งอสงไขย แต่นี่ยี่สิบอสงไขยกับแสน ไม่ใช่ปีนะมหากัป แต่ละมหากัปก็นานนับไม่ไหวอีกเหมือนกัน ได้สู้อุตสาห์สู้กับความยากลำบากทนทุกข์ต่างๆเยอะแยะมากมายนานับประการเพื่อปรารถนาพุทธภูมิ ปรารถนาพุทธภูมิทำไมเอ่ยเพื่อจะได้นำ อมตะธรรมเนี่ย มาสั่งสอน ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากกองทุกข์ เป้าหมายพระองค์มีอย่างนี้ ความกรุณาที่มีอยู่นั้นน่ะยิ่งใหญ่พ้นประมาณ ลองนึกเทียบดูตัวของเราเอง ถ้าเราเองนะ เห็นใครเขาลำบาก เอ๊ะเขาลำบากอย่าไปช่วยเขาออกแรงเขาสักชั่วโมงสองชั่วโมงช่วยเขายกของแบกของ เรารู้สึกภูมิใจไหมว่าเราเองเป็นคนดีเหมือนกันนะอุตส่าห์ออกแรงไปช่วยเขาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงนะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนมีเมตตาสูงหน่อยเห็นเขาลำบากสู้อุตส่าห์ตัวไปช่วยตั้งปีสองปีเนี่ย เห็นครอบครัวเขาลำบากพ่อแม่เกิดอุบัติเหตุตายไปลูกเขาไม่มีใครเลี้ยงไปช่วยดูซะหน่อย ปีสองปีบางคนห้าปีสิบปีใครเห็นเขาก็ชื่นชมคนนี้เป็นคนมีเมตตาจริงๆ ความกรุณาเต็มเปี่ยมจริงๆช่วยตั้งนานเนี่ย เจ้าตัวก็ภูมิใจ แต่ลองดูพระพุทธเจ้าสิ พระองค์เอาตัวเอาชีวิตเข้าแลกทีเดียวนะถึงยี่สิบอสงไขยกับแสนมหากัป ความกรุณาพระองค์ขนาดไหน แม้ในพระชาติสุดท้ายก็ทุ่มสุดชีวิตเมื่อตรัสรู้ธรรมแล้ว ในช่วงเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่สี่สิบห้าพรรษาเต็มๆเนี่ย ก็ใช้ไปเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนทั้งหลายอย่างเต็มที่เลย บางครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเป็นระยะทางตั้ง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรเพื่อไปโปรดบุคคลเพียงคนเดียว เห็นอุปนิสัยเขาที่จะบรรลุธรรมได้เดินเท้าไปเลย หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรไปโปรดคนคนเดียว ท่านเป็นอย่างนั้นนี่คือน้ำพระทัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความกรุณาพระองค์ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เพียงแค่มองดูถึงพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณของพระองค์อย่างนี้ เห็นชัดตระหนักขึ้นในใจก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเคารพ ต้องมองเห็นซึ้งอย่างนี้เลยนะไม่ใช่ว่าเออเขาไหว้พระพุทธรูปแล้วก็ไหว้มั่งไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็ไหว้มั่งไม่ใช่แค่นั้นแต่ต้องเห็นให้ซึ้งเข้าไปถึงใจจริงๆ ว่าพระองค์เนี่ยมี พระคุณอย่างไรบ้างอย่างนี้แล้วก็จึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่เคารพพระพุทธได้อย่างแท้จริง ถูกเนื้อถูกตัวทีเดียวล่ะ ท่านี้ เมื่อเราเห็นคุณพระองค์อย่างนี้แล้วจะทำความเคารพพระองค์ทำยังไงเอ่ย ถ้าช่วงพระองค์มีพระชนชีพอยู่ นี่เรายังพอทำได้ เวลาเห็นพระองค์อยู่บนที่ต่ำเราไม่ต้องอยู่ที่สูงนะอย่าอยู่สูงกว่าพระองค์จะยืนกว่าสูงกว่านั่งสูงกว่าเดินสูงกว่าก็ไม่เอา พระองค์ไม่สวมรองเท้าเราก็ต้องไม่สวมรองเท้าพระองค์ไม่กั้นร่มเรากั้นร่มไม่ได้อยู่ใกล้เขตพระองค์เราก็ไม่กั้นร่ม ไม่คลุมไหล่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แต่เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว สิ่งที่เราชาวพุทธควรกระทำก็คือว่า พระพุทธรูปเนี่ยเป็นเสมือนตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวัด เราจะแบ่งพื้นที่เป็นสามเขตใหญ่ๆคือหนึ่ง เรียกว่าเขตพุทธาวาส เป็นเขตของพระพุทธเจ้า เขตนี้มีโบสถ์เป็นศูนย์กลาง เขตพุทธาวาสเนี่ยมีโบสถ์เป็นศูนย์กลางในโบสถ์ก็มีพระประธานอยู่ ถือว่าเป็นเขตของพระพุทธเจ้าเขตพุทธาวาส อันที่สองเขตธรรมาวาส คือเขตของการแสดงธรรมนั่นเองที่เรามาฟังธรรมกันอย่างนี้เนี่ยนี่เขตธรรมาวาส อันที่สามเขตสังฆาวาส คือเขตที่อยู่ของพระสงฆ์กุฏิพระต่างๆเป็นเขตสังฆาวาสมีสามเขตใหญ่ๆอย่างนี้ ในเขตพุทธาวาสเขตโบสถ์นั้น เมื่อเข้าไปในเขตพุทธาวาสแล้วเราจะไม่เล่น หยอกล้อกันด้วยอาการคึกคะนองแต่ต้องมีอาการสงบสำรวมให้ความเคารพกับ พระประธานซึ่งเป็นเสมือนตัวแทนพุทธเจ้า เมื่อย่างเท้าเข้าเขตพัทธสีมา เขตพัทธสีมาคืออะไรเอ่ย คือเขตอย่างของโบสถ์เราเนี่ยนะ ตรงระเบียงโบสถ์จะมีเสาหิน ขึ้นมาสูงสักเมตรกว่าๆข้างบนเป็นรูปดอกบัวแกะสลักเนี่ยเห็นไหมเอ่ย ตรงระเบียงโบสถ์สี่มุมนั่นน่ะ นั่นเรียกว่าเป็นเสานิมิต อย่างเราเองได้ข่าววัดนั้นวัดนี้มีวิธีตัดลูกนิมิต นิมิตแปลว่าเครื่องหมาย